อ่าวันนี้จะเป็นวิชาสังคมนะคะ บทที่สองกิจกรรมประชาธิปไตย เราจะดูเนื้อเรื่องกันก่อน แล้วก็จะไปดูแบบฝึกหัดตอนท้ายเนาะ เปิดหนังสือตามได้เลยค่ะ อ่าหน้าแรกจะเป็น บทบาทหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและรัฐบาล นะคะ ประเทศไทยเนี่ยมีการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันนี้เรารู้อยู่แล้วเนาะ อันมีพระมหากษัตริย์เนี่ยเป็นประมุข แล้วก็มีรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญคือกฎหมายแห่งราชอาณาจักรไทยเนี่ยเป็นกฎหมายสูงสุดในการปกครองประเทศ ซึ่งรัฐบาลมีบทบาทหน้าที่สำคัญในการบริหารประเทศ รัฐบาลคือนายกรัฐมนตรี สสต่างๆนะคะ แล้วก็ดำเนินการต่างๆให้เป็นไปตามนโยบายที่วางไว้ นโยบายของเขาก็จะ มีมาให้เราชมตอนหาเสียงนะคะ ว่านโยบายถ้าได้เข้ามาเป็นผู้บริหารประเทศแล้วจะทำอะไรบ้าง เป็นนโยบายที่เขาตั้งเอาไว้ อ่าโดยมีการจัดระเบียบบริหารราชการแผ่นดินไทยที่เป็นหลักการ ในการบริหารราชการทั้งส่วนกลาง ส่วนภูมิภาคแล้วก็ส่วนท้องถิ่น อ่าเป็นแบบกระจายอำนาจนั่นเองนะคะ ต่อไปการบริหารการจัดระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน อ่ามาดูส่วนกลาง ส่วนกลางเลยก็จะเป็นนายกรัฐมนตรี แล้วก็กระทรวงต่างๆ กระทรวงการท่องเที่ยว กระทรวงคมนาคม กระทรวงกลาโหม กระทรวงศึกษาธิการอะไรต่างๆนะคะ เป็นกระทรวงแบ่งเป็น แบ่งเป็นส่วนๆไป แล้วก็กรมนะคะ แล้วก็การบริหารราชการส่วนภูมิภาคก็คือแบ่งเป็นจังหวัดต่างๆ อ่า แล้วก็แบ่งเป็นในจังหวัดก็จะแบ่งเป็นอำเภอต่างๆนั่นเอง ทีนี้การบริหารราชการส่วนท้องถิ่นก็จะเป็น อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบทั่วไปนะคะ จะเป็นองค์กรบริหาร องค์การบริหารส่วนจังหวัดหรืออบจ นะ แล้วก็เทศบาล <coughs> แล้วก็องค์การบริหารส่วนตำบลหรืออบต นะคะ แล้วก็ยังมีองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษ รูปแบบพิเศษนี้ก็จะมี อยู่สองที่ก็คือพัทยากับกรุงเทพนะคะ อ่า เมืองพัทยากับกรุงเทพนั่นเอง กรุงเทพ กรุงเทพเนี่ยเป็นองค์การองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รูปแบบพิเศษเพื่อให้ประชาชนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารกรุงเทพ โดยการเลือกตัวแทนเข้ามาบริหารงานเช่นสภากรุงเทพ ผู้ว่าราชการกรุงเทพ ซึ่งจะมีการดำรงตำแหน่งครั้งละสี่ปีนั่นเองนะคะ ะ ต่อไป การบริหารราชการส่วนกลาง ส่วนกลางมีอะไรบ้าง ส่วนกลางก็คือ นายกรัฐมนตรีกระทรวงและกรมนะคะ มาดู อันนี้เป็นการจัด ระบบการปกครอง ระบบราชการที่มุ่งให้เกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติ ก็คือส่วนกลางก็คือนึกถึงประเทศเป็นหลักอะเนาะ โดยส่วนรวมเนี่ยมีหน่วยงานตลอดจนข้าราชการรับผิดชอบในการปฏิบัติงานให้เป็นไปตามนโยบายต่างๆ ของคณะรัฐมนตรีเขาก็จะมีคณะของเขา หน่วยงานและข้าราชการเหล่านี้มีสายการบังคับบัญชาที่ขึ้นตรงกันตามลำดับขั้น รวมทั้งมีขอบเขตแห่งอำนาจหน้าที่ แล้วก็ความรับผิดชอบครอบคลุมทั้งประเทศทั่วทั้งประเทศ อ่ะก็คือเขาเป็น ผู้บริหารประเทศนั่นเองเนาะ แล้วก็ การจัดระเบียบบริหารราชการส่วนกลางเนี่ยประกอบด้วยหน่วยงานระดับต่างๆได้แก่สำนักนายกรัฐมนตรีกระทรวงกรม สำนักนายกรัฐมนตรี ก็มีอำนาจหน้าที่เกี่ยวกับการ เกี่ยวกับราชการทั่วไปของนายกรัฐมนตรีและก็คณะรัฐมนตรีนั่นเองรับผิดชอบการบริหารราชการทั่วไปเสนอแนะนโยบายแล้วก็วางแผนการพัฒนาด้านเศรษฐกิจ สังคมการเมืองแล้วก็ความมั่นคงและราชการเกี่ยวกับงบประมาณที่เอาไปใช้จ่ายต่างๆอ่าระบบราชการการบริหารงานบุคคลแล้วก็เรื่องของกฎหมายการเปลี่ยนแปลงกฎหมายการพัฒนากฎหมาย การติดตามแล้วก็ประเมินผลการปฏิบัติราชการ การปฏิบัติกิจภารกิจพิเศษแล้วก็ราชการอื่นตามที่กฎหมายกำหนดให้เป็น อำนาจหน้าที่ของสำนักนายกรัฐมนตรีหรือส่วนราชการที่สังกัดสำนักนายกรัฐมนตรีหรือมิได้อยู่ภายใต้อำนาจหน้าที่ของกระทรวงใดก็คือกระทรวงเขาจะมีแบ่งแยกหน้าที่ของเขาอยู่แล้วแต่ถ้าไม่ได้อยู่หน้าที่นั้นไม่ได้อยู่ในกระทรวงใดเนี่ยก็จะเป็นหน้าที่ของสำนักนายกรัฐมนตรีนั่นเอง อ่ะต่อไปการบริหารราชการส่วนภูมิภาค ประกอบไปด้วยอะไรบ้างภูมิภาคก็คือจังหวัดอำเภออ่า เป็นการจัดระบบราชการที่มุ่งให้ประชาชนเนี่ยแต่ละภูมิภาคภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ภาคอะไรต่างๆนะได้รับการบริการที่สะดวกรวมทั้ง ได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่ที่ แล้วก็ทันต่อเวลาโดยแบ่งอำนาจการ บริหารราชการส่วนกลาง บางส่วนออกไปยังส่วนภูมิภาคก็คือถ้าส่วนกลางนายกรัฐมนตรีดูแลทั้งประเทศเลย อ่าไม่มีการกระจายอำนาจเลยมันก็จะดูแลไม่ทั่วถึงอะเนาะแล้วก็มันจะทำให้ล่าช้าในการช่วยเหลือ ต่างๆอ่าเขาก็เลยแยกออกไปตั้งที่ทำการเอ่อแบ่ง แบ่งส่วนกลางออกไปยังส่วนภูมิภาค แยกออกไปตั้งที่ทำการอยู่ตามส่วนต่างๆของประเทศรวมทั้งจัดสรรตำแหน่งข้าราชการเพื่อออกไปปฏิบัติปฏิบัติหน้าที่อยู่ตามเขตการปกครองปกครองเหล่านั้น จังหวัดใครอำเภอใครตำบลใครก็จะมีการดูแลของเขาอยู่แล้วเนาะ ต่อมาการบริหารราชการส่วนท้องถิ่นอันนี้ก็เป็นการจัดระบบราชการแบบกระจายอำนาจจากส่วนกลาง เพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้มีโอกาสในการปกครองตัวเอง ตามความต้องการและก็ตามความจำเป็นของแต่ละท้องถิ่นเป็นการแบ่งเบาภาระของรัฐบาลในการบริหารประเทศนั่นเอง อ่าต่อไปบทบาทหน้าที่ขององค์การองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเขามีหน้าที่อะไรล่ะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก่อนอื่นเรามาดูความหมายก่อนนะคะก็คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย หมายถึงองค์กรที่ทำหน้าที่บริหารงานในแต่ละท้องถิ่นนั้นๆ อ่ามีผู้แทนผู้แทนคือผู้ที่ทำแทนเราอะที่เราเลือกตั้งเขามาอ่าผู้แทนที่ได้รับมาจากการเลือกตั้งของประชาชนที่เห็นว่าเขาน่าจะเป็นคนดีฟังจากนโยบายเขาแล้วเขาน่าจะสามารถพัฒนาชุมชนของเราได้อ่าเราเลือกเขามาแล้วเขาก็คือผู้แทนเรานั่นเองเป็นผู้ที่รับผิดชอบต่อการบริหารงานอย่างอิสระในเขตพื้นที่ที่กำหนด ไม่ไม่ข้ามพื้นที่ไม่พื้นที่ใครพื้นที่มันเนาะมีอำนาจในการบริหารการเงิน การคลังและกำหนดนโยบาย ของตนเอง รวมทั้งมีหน้าที่ดำเนินกิจการภายในกรอบที่กฎหมายบัญญัติไว้อ่าอาจจะทำอะไรนอกเหนือจากนโยบายของตนแต่ว่าต้องอยู่ในกรอบของกฎหมาย เพื่อประโยชน์ของรัฐ รัฐนี่ก็คือประเทศนั่นเองและของประชาชนในท้องถิ่นนะคะ อ่ะอันที่หนึ่งประประเภทขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยจะมีสี่ประเภทด้วยกันคือหนึ่งคือองค์กรบริหารส่วนจังหวัดหรือเรียกว่าอบจ เทศบาลองค์องค์การบริหารส่วนตำบลหรืออบต องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมี เอ่อรูปมีรูปแบบพิเศษเนี่ยมีสองแห่งคือกรุงเทพกับพัทยานี่จำให้ดีนะคะออกสอบบ่อยมากเลยตรงนี้ อ่า ทีนี้มาดูบทบาทหน้าที่ที่สำคัญของการปกครองส่วนท้องถิ่น ท้องถิ่นก็คือให้นึกถึง ใกล้ๆตัวเราอบตอบจอะไรอย่างนี้เนาะอ่ามาดูบทบาทหน้าที่สำคัญของเขาอันแรกเลยคือจัดให้มีการทำนุบำรุงทางน้ำทางบก อ่า และดูแลรักษาความสะอาดของถนนหนทางต่างๆนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าเดี๋ยวก็จะมีพวก พนักเจ้าหน้าที่มากวาดถนนมาทำความสะอาดอะไรอย่างเงี้ยคะช่วยทำนุบำรุงทางน้ำและทางบกเก็บผักตบชวาในแม่น้ำลำคลองเก็บขยะอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็รวมทั้งกำจัดขยะมูลฝอยป้องกันโรคระงับโรคติดต่อและบรรเทาสาธารณภัยต่างๆ จัดให้มีการบริการทางด้านสาธารณูปโภคให้แก่ประชาชนในท้องถิ่นอ่า คำว่าสาธารณูปโภคนะคะคือบริการสาธารณะที่จัดทำเพื่ออำนวยประโยชน์ แก่ประชาชนในสิ่งอุปโภคที่จำเป็นจำเป็นต่อการดำเนินชีวิตเช่นน้ำประปา การไฟฟ้าต่างๆนะคะประมาณนี้ อ่ะต่อไป ส่งเสริมด้านการศึกษาการพัฒนาสตรีเด็กและเยาวชนผู้สูงอายุและคนพิการอาจจะมีการจัด อาชีพให้คนพิการหรือสถานที่ทางด้านการศึกษาอ่าแล้วก็มีสถานที่เยาวชนเล่นกีฬาอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะคะข้อห้าส่งเสริมการประกอบอาชีพของประชาชน อ่าเพื่อทำให้มีรายได้เพียงพอต่อการดำรงชีวิตอาจจะมีอาชีพเสริมกลุ่มแม่บ้านกลุ่มเกษตรกรอะไรต่างๆ ผู้ ข้อหกคุ้มครองดูแลรวมทั้งบำรุงรักษาทรัพยากรทางธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม อ่าควบคุมดูแลก็คือคุ้มครองถ้าคนที่ทำผิดกฎหมายเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยนะคะช่วยกันบำรุงรักษาทรัพยากรธรรมชาติแล้วก็ช่วยกันดูแลเนาะ บำรุงรักษาศิลปะจารีตประเพณีวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นอาจจะมีการจัดกิจกรรมเกี่ยวกับการ รักษาศิลปะวัฒนธรรมขึ้นอะไรอย่างนี้ ส่งเสริมด้านคุณธรรมจริยธรรมปฏิบัติตนตามหลักธรรมของศาสนาที่ตัวเองนับถือ เข้าร่วมพิธีกรรมทางศาสนาแล้วก็ยังช่วยทำนุบำรุงศาสนาด้วย อ่าอย่างเช่นนี้รถเก็บขยะนั่นเองก็จะเป็นการทำหน้าที่เกี่ยวกับการกำจัดขยะมูลฝอยเนาะการดูแลความสะอาดและกำจัดขยะมูลฝอยในที่สาธารณะเป็นหน้าที่สำคัญอย่างหนึ่งขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ต่อไปมาดูบทบาทหน้าที่ของรัฐบาลบ้าง อ่า หน้าที่ของรัฐบาล หน้าที่ของรัฐบาลที่เกี่ยวข้องกับนักเรียนก็คือเรื่องของการจัดการศึกษาโดยตามรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายเนี่ยกฎหมายไทยได้บัญญัติเอาไว้ว่า รัฐต้องดำเนินการให้เด็กเนี่ยทุกคนได้รับการศึกษาเป็นเวลา สิบสอง ปีตั้งแต่ก่อนวัยเรียนจนจบการศึกษาภาคบังคับ อย่างมีคุณภาพโดยไม่เก็บค่าใช้จ่าย โดยรัฐต้องดำเนินการให้ประชาชนได้รับการศึกษาตามความต้องการในระบบต่างๆรวมทั้งส่งเสริมให้มีการเรียนรู้ตลอดชีวิต และจัดให้มีการร่วมมือกันระหว่างภาครัฐองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและก็ภาคเอกชนในการจัดการศึกษาทุกระดับ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ รัฐบาลมีหน้าที่มีบทบาทหน้าที่สำคัญในการบริหารราชการแผ่นดินให้เป็นไปตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายแห่งราชอาณาจักรไทย ซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุดอันนี้ก็เคยออกสอบนะคะกฎหมายสูงสุดของไทยคืออะไรอ่าคือรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนั่นเอง บทบาทหน้าที่ของรัฐบาลที่สำคัญก็คือบทบาทที่หนึ่งคือบริหารราชการแผ่นดิน รัฐต้องเป็นต้องบริหารประเทศให้เป็นไปตามบทบัญญัติของกฎหมายด้วยก็คือ จะบริหารจะทำอะไรพัฒนาประเทศยังไงต้องอยู่ในกรอบของกฎหมายด้วยนะคะและดำเนินไปตามนโยบายที่กำหนดไว้เราเคยกำหนดนโยบายของเราไว้ว่ายังไงจะพัฒนาส่วนไหนอ่า โดยเฉพาะเรื่องการรักษาผลประโยชน์ของประชาชน สอง รักษาเอกราชของประเทศไทย รัฐบาลต้องดูแลรักษาความมั่นคงของประเทศและความปลอดภัยของประชาชน โดยมีกำลังทหารและก็ตำรวจดำเนินการตามหน้าที่และนโยบายของฝ่ายบริหาร แล้วก็ข้อสาม พัฒนาประเทศให้มีความเจริญก้าวหน้าในทุกๆด้าน มีการดำเนินการที่เป็นระบบ โดยมีคณะรัฐมนตรีในรัฐบาล ดูแลและรับผิดชอบการทำงานของกระทรวงต่างๆให้เป็นไปตามเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพ นะคะ เขาบอกว่าการที่ประเทศจะพัฒนาไปอย่างต่อเนื่องจะต้องอาศัยการร่วมมือกันระหว่างรัฐบาล กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพราะว่านี่ต้องทำงานควบคู่กัน รัฐบาลจะทำคนเดียวมันก็ไม่ทั่วถึง ต้องมีการกระจายอำนาจไปส่วนสู่ท้องถิ่นอ่าแล้วท้องถิ่นเนี่ยเวลามีปัญหาก็จะ ส่งไปยัง ระดับสูงต่อไปเพื่อช่วยกันแก้ไขนั่นเองนะคะ รวมถึงประชาชนในประเทศด้วยก็ต้องให้ความร่วมมือด้วยนะคะ ต่อไป ข้อสี่ อันนี้ยังอยู่ในเรื่องของบทบาทหน้าที่ของรัฐบาลนะคะ ข้อสี่คือจัดสวัสดิการให้แก่ประชาชน เป็นการพัฒนาด้านการบริการต่างๆสวัสดิการคือการช่วยเหลือบริการความสะดวกสบาย ให้มีคุณภาพและมีความทั่วถึง เช่น การคมนาคมสะดวก การเดินทางนะคะ การเดินทางต่างๆ การจัดการศึกษาโดยไม่มีการเก็บค่าใช้จ่าย การรักษาพยาบาลผู้ป่วย การให้บริการสาธารณูปโภค คือน้ำประปา ไฟฟ้า อะไรต่างๆ ต่อไปส่งเสริมให้ประชาชนรู้จักใช้สิทธิเสรีภาพและหน้าที่ของตนเอง ประชาชนต้องรู้จักสิทธิรักษาสิทธิและปฏิบัติตามหน้าที่อย่างถูกต้องตามกฎหมาย อีกทั้งเป็นไปตามวิถีประชาธิปไตย เช่นการเลือกตั้งเมื่ออายุเราถึง อ่า เมื่อเราอายุสามารถเลือกตั้งได้ เวลามีการเลือกตั้งก็ต้องไปใช้สิทธิ์อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับนานาประเทศ เป็นการสร้างความสัมพันธ์ในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านการทูต การศึกษา เศรษฐกิจ สังคม และก็วัฒนธรรม ต่อไปข้อเจ็ดก็คือส่งเสริมให้ประชาชนมีคุณธรรมจริยธรรม ประชาชนมีการประพฤติปฏิบัติตามหลักธรรมของศาสนาที่ตนเองนับถือ ซึ่งจะส่งผลต่อการอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข ถ้าไม่มีคุณธรรมจริยธรรม ไม่ว่าจะเป็น ระดับ รัฐมนตรีหรือระดับประชาชน ระดับยักษ์รากหญ้า ถ้าต่างไม่มีคุณธรรมจริยธรรม มันก็จะเกิดความวุ่นวายในสังคมเนาะ ต่อไปข้อแปด ส่งเสริมให้ประชาชนมีความรักความสามัคคีและก็ปรองดองกัน ประชาชนในประเทศอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข อ่า ถ้ามีความสามัคคีความรักความปรองดองประเทศเราก็จะไม่ ไม่วุ่นวาย มันก็จะเกิดความสงบสุข แล้วก็มีการร่วมมือกันอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย ภูมิปัญญาไทย ภูมิปัญญาไทยคือสิ่งที่คนไทยคิดคนไทยทำ อ่า และภูมิปัญญาท้องถิ่นให้เป็นมรดกของท้องถิ่นและก็ของชาติเรา อันนี้ตึกคู่ฟ้า ตึกไทยคู่ฟ้า ตั้งอยู่ภายใต้ ภายในทำเนียบรัฐบาล เป็นสถานที่ทำงานของนายกรัฐมนตรีนั่นเองอันนี้ อ่า สุดท้ายบอกว่าบทบาทหน้าที่ของรัฐบาลเนี่ยมันมีความแตกต่างกับบทบาทหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อ่าโดยรัฐบาลจะดูแลพัฒนาระดับประเทศระดับใหญ่นะคะมองภาพรวมของประเทศเช่นคุณภาพชีวิตของประชาชนส่วนรวมโดยรวมความมั่นคงของประเทศความปลอดภัยของประเทศเศรษฐกิจของประเทศการศึกษาของคนในประเทศส่วนองค์กรองค์กรส่วนท้องถิ่นเนี่ยก็จะมีบทบาทในการดูแลในระดับในระดับท้องถิ่นของตัวเองเช่นเรื่อง ไฟฟ้าน้ำประปาสาธารณูปโภคการศึกษาของคนในชุมชนในท้องถิ่นสภาพแวดล้อมในท้องถิ่นการทำงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยจะต้องประสานกับประสานและสอดคล้องกับของรัฐบาลนั่นเอง ถ้าเกิดระบบย่อยมันดีภาพรวมมันก็ดีนั่นเองนะคะอ่าก็จะ ประมาณนี้ อ่ามาดู ข้อสอง การมีส่วนร่วมในการส่งเสริมประชาธิปไตยในท้องถิ่นอันนี้เกี่ยวกับเราและเราจะมีส่วนร่วมยังไงบ้างเราก็ควรรู้จักเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆเพื่อเป็นการส่งเสริมประชาธิปไตย อ่ามันมีหลายกิจกรรมเลยเช่นการไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งอ่าเพื่อเลือกคนที่มีความรู้ความสามารถเป็นคนดีมาเป็นตัวแทนประเทศของเราพัฒนาประเทศพัฒนาชุมชนของเราการร่วมมือกันทำงานเพื่อประโยชน์ส่วนรวมเป็นผู้มีจิตสาธารณะจิตสาธารณะคือช่วยเหลือคนอื่นโดยที่ไม่หวังผลตอบแทนรู้จักเสนอความคิดเห็นแล้วก็รับฟังความเห็นคนอื่นด้วยไม่ใช่ว่าฟังอย่างเดียวหรือแสดงความเห็นอย่างเดียวโดยไม่ฟังคนอื่นอันนี้ก็ไม่ใช่ต้องมีทั้งการแสดงความเห็นแล้วก็ต้องรับฟังคนอื่นด้วย ร่วมมือกับสมาชิกในชุมชนเพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น โดยยึดหลักเหตุและผลไม่ยึดหลักความขัดแย้งหรือความรุนแรง ต่อไปเข้าร่วมชุมชน โดยสงบ แล้วก็ปราศจากอาวุธเพื่อแสดงความคิดเห็นที่เป็นประโยชน์รวมถึงป้องปกป้องผลประโยชน์ของตนและของประเทศชาติ ประชาสัมพันธ์หรือรณรงค์ให้ประชาชนทั่วไปเห็นความสำคัญในการเลือกตั้ง ร่วมกิจกรรมในการสืบสานวัฒนธรรมไทย อ่าเราสามารถช่วยช่วยอ่า รักษาวัฒนธรรมไทยยังไงก็คือร่วมกิจกรรมนั่นเองเราสามารถทำได้โดยการเข้าร่วมกิจกรรมเพื่อสืบทอดมรดกต่อไปร่วมมือกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมช่วยกันประหยัดพลังงานประหยัดน้ำประหยัดไฟประหยัดอะไรต่างๆรู้จักใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าต้นไม้ปลูกเอ่อเราตัดต้นไม้แล้วแล้วก็ปลูกทดแทนอะไรอย่างนี้นะคะร่วมมือกันรักษาสาธารณสมบัติสาธารณสมบัติคือสมบัติส่วนรวมของทุกคนไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งรักษาความสะอาดของถนนถนนนี่ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งก็ช่วยกันรักษาความสะอาดเวลาเราขับรถผ่านตรงไหนเราก็ไม่ทิ้งขยะข้างทางแล้วก็สวนสาธารณะด้วยนะคะ อ่ะ